สวีดัสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมในคลิปครับ มื้อนี้วันที่ 22 กรกฎาคมครับ 2566 มื้อนี้ อากาศยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้เวลากะ 7 โมงเช้าครับ อากาศแดดกำลังออกครับ แต่ว่าฝนกะกำลังตกคือกัน เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝน มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งทางลงไปคอกงัวครับ มันจะมีอยู่สองทาง ทางหนึ่งฝั่งนี้สิเป็นไม้ปลูกไม้ยูงไม้ยางครับ ฝั่งทางซ้ายก็สิเป็นบักพร้าวข้างคลองครับ ฝั่งทางพุ้นครับ ฝั่งทางซ้าย ตัวนี้ไม้ยูง ไม้ดู่ ก็ปลูกมาได้ตั้งแต่เฮ็ดฟาร์มมานี่ก็ 3 ปีกว่าแล้วครับ ก็ 3 ปี ก็นี่แหละครับ ความสูงก็ตอนนี้ก็ 4 เมตรครับ ความสูง 4 เมตร ต้นก็ประมาณส่ำแขนนี่แหละครับ เส้นรอบวงก็ประมาณ 10 เซนครับ 5 เซน 10 เซน ก็มีไม้สักนำแน่ครับ แล้วก็มาเบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้จะเป็นไม้ผล ปลูกแซมกับต้นสักแน่ครับ ไม้ผลสิมีหยังแน่ ผมสิพามาเบิ่ง ตัวนี้ก็ต้นกล้วยครับ ต้นมะลิ ฝั่งนี้ครับ อันที่เห็นอยู่ป่าอยู่คานี่บ่แม่นแนวอื่นนะครับ นี่ครับ ฝั่งขวามือนี่มันเป็นสระ สระใหญ่ครับ สระหลวง แต่ว่าสระหลวงก็อยู่กลางที่เฮาครับ แต่บ่มีทางเข้าทางออก มันเป็นสระสมัยเก่าครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นอินทผลัมครับ อินทผลัมตัวนี้ปลูกเมล็ดครับ ปลูกได้ 2 ปี ตัวนี้ต้นมะขามหวานครับ ที่มาปลูกแถวแซมนี่ ก็ฝั่งทางขวาก็จะเป็นต้นมะลิแน่ ตัวนี้ก็แซมกับมะขามกับต้นอันนี้แน่ครับ กับต้นอินทผลัม ส่วนมากจะเป็นต้นมะขามล่ะครับ นี่ครับ มีต้นหนึ่งที่มันออกหน่วยแล้วครับ เขาว่าปลูก 2 ปี 3 ปีบ่ออกหน่วย บ่แม่นเด้อครับ นี่ผมปลูกมา 2 ปีกว่า สภาพมันสมบูรณ์ครับ มันก็เลยออกหน่วย ออกจั่นครับ เห็นบ่ครับ น่าสิบ่ทันได้สุก ตัวนี้ผมก็ยังปล่อยครับ ปล่อยให้เพิ่นอันนี้ บ่ได้บำรุงเพิ่น บ่ได้ตัด นี่ครับ ผมสิพามาเบิ่งแนวหนึ่ง เห็นบ่ครับ พี่น้องว่าเห็นอีหยังกัน รูปพญานาคเลยครับนั่น เห็นบ่ เห็นชัดบ่ครับ เป็นรูปพญานาคเลย เอาครับ แล้วแต่ผู้เพิ่นโชคเพิ่นลาภ แต่ต้นนี้เพิ่นก็ออกสามต้นครับ ทางพุ้นก็ออกครับ แต่ต้นนั้นใบมันเริ่มแตกออกแล้ว เริ่มคายแล้วครับ นี่แหละครับ ตัวนี้ฝั่งนี้เป็นคอกงัวครับ คอกงัว ต้นมะลิกำลังแตกครับ นี่แหละครับ ก็คือสภาพยามมื้อเช้าครับ อากาศกำลังดี ตอนนี้น้าเพิ่นก็กำลังเปิดคอกงัวขึ้นครับ เปิดผ้าแยงขึ้น ไล่อากาศในคอกงัว ฝั่งทางพี้ก็สิเป็นสวนไม้ผลคือกัน ต้นไม้ก็กำลังงามครับ ช่วงนี้ ต้นมะลิก็เพิ่งปลูกได้ ตัวนี้จะปีที่ 2 ครับ โซนทางหน้ายังเป็นปี 3 แล้ว นี่แหละครับ ทางล่างก็เป็นหญ้า ปลูกหญ้าให้งัว ตัวนี้ก็เป็นไม้สักครับ ฝั่งทางพี้ ตัวนี้ก็เป็นทาง ไอ้ที่เห็นเป็นโรงทางหน้านี่บ่แม่นหยังนะครับ โรงฟางครับ โรงฟางตัวนี้ก็บรรจุได้ประมาณเป็นหมื่นก้อนครับ ตอนนี้ก็มีฟางอยู่ในโรงก็ประมาณ 7-8 พันก้อนครับ ก็มุมฝนพอดีครับ มุมแล้งมุมฝน เพราะงัวอยู่นี่ก็ 30-40 ตัวครับ ก็เลี้ยง บ่ได้ว่าเลี้ยงเป็นเชิงธุรกิจ เลี้ยงขายบ่แม่นเด้อครับ เลี้ยงเอาขี้มาใส่ต้นไม้ครับ นี่แหละครับ สภาพต้นไม้ สภาพหญ้า ยามมื้อเช้า มาย่างชมสวนครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศก็สิสีครึ้มๆ แหน่ครับ แดดออกแหน่ ครึ้มแหน่ หญ้าก็กำลังเขียว ตัวนี้ก็ตัดไปแล้วครับ สองสามรอบแล้วหญ้าก็ได้ ก็ตัดไปนำเรื่อยครับ ให้งัว หญ้าบ่อึดครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ใส่อาหารหรอกครับงัว มีแต่หญ้าอย่างเดียวอ้อยต้อย เอาครับ คลิปนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งคอกงัวที่ต่อเติมใหม่ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว มันเป็นจั่งใด คือได้เฮ็ดใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งคำตอบในคลิปหน้าเด้อครับ ก็คลิปนี้อย่าลืมฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ผมสิพาย่างชมฟาร์ม บรรยากาศยามมื้อเช้าวันหยุด กะผมถ่ายคลิปแต่ละมื้อกะวันหยุดครับ ผมจึงได้มาถ่ายมาย่างชมสวน เพราะว่ายามมื้อแลงเลิกงานมากะบ่ได้ถ่าย มันกะค่ำก่อนครับ มื้อใดวันหยุด ผมก็จั่งได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องชม เอาครับ มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ